สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูอนุชาจากแก้วอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูมาในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ เรายังเรียนรู้กันในสาระภูมิศาสตร์นะคะนักเรียน ในคลิปนี้นะคะนักเรียนเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับภาคใต้ของประเทศไทยเรากันนะคะ เมื่อเราเรียนรู้เกี่ยวกับภาคใต้จบแล้วเราจะวัดกันที่ตัวชี้วัด สองห้าจุดหนึ่ง ป ห้าทับสอง อธิบายลักษณะทางกายภาพที่ส่งผลต่อแหล่งทรัพยากรและสถานที่สำคัญในภูมิภาคของตนค่ะ มาดูข้อมูลของภาคใต้กันนะคะนักเรียน ภาคใต้ประกอบด้วย สิบสี่ จังหวัดด้วยกันนะคะ ได้แก่ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ต นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง พัทลุง สงขลา สตูล ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ประกอบด้วยพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตรค่ะ มาดูอาณาเขตติดต่อของภาคใต้กันนะคะนักเรียน ทิศเหนือติดต่อกับภาคตะวันตกค่ะ ทิศตะวันออกติดต่อกับอ่าวไทย ทิศตะวันตกติดต่อกับเมียนมาและทะเลอันดามัน และทิศใต้ติดต่อกับประเทศมาเลเซียค่ะ มาดูลักษณะภูมิประเทศของภาคใต้กันนะคะนักเรียน ลักษณะภูมิประเทศของภาคใต้นะคะ ภูมิประเทศเป็นคาบสมุทรค่ะ มีแนวทิวเขาสูงอยู่ทางตะวันตกตอนกลางและทางตอนใต้ของภาคนะคะ พบที่ราบชายฝั่งทะเลเป็นที่ราบแคบๆอยู่ทั้งสองฝั่ง ทั้งด้านฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันนะคะ ทิวเขาสำคัญได้แก่ทิวเขาตะนาวศรี ทิวเขานครศรีธรรมราช ทิวเขาภูเก็ต และทิวเขาสันกาลาคีรี ซึ่งเป็นแนวพรมแดนธรรมชาติที่กั้นระหว่างไทยกับมาเลเซียค่ะ ลักษณะภูมิอากาศของภาคใต้นะคะ สภาพอากาศเป็นแบบร้อนชื้นแบบมรสุมค่ะ อุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ปริมาณฝนเฉลี่ยรายปีประมาณ สองพันสองร้อย ลูกบาศก์มิลลิเมตร มี มีครบทั้งสองฤดู คือฤดูฝนและฤดูร้อน ไม่มีฤดูหนาวนะคะนักเรียน ภาคใต้จะได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ มาดูทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญของภาคใต้กันนะคะนักเรียน อันแรกเลยค่ะ นั่นก็คือดินนะคะ ภาคใต้นะคะ ดินส่วนใหญ่เป็นดินทราย มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ พื้นที่ราบลุ่มต่ำเป็นดินโคลน ราบลุ่มแม่น้ำเป็นดินเหนียว บริเวณที่สูงและเนินเขาเป็นดินลูกรัง ในจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดนราธิวาส ยังมีดินพรุหรือดินอินทรีย์ ซึ่งมีความเป็นกรดสูง ใช้ประโยชน์ได้น้อยค่ะ อันที่สองนั่นก็คือแหล่งน้ำนะคะ แม่น้ำสายสำคัญของภาคใต้ได้แก่แม่น้ำกระบุรี แม่น้ำตาปีนะคะ แม่น้ำตาปีเป็นแม่น้ำสายยาวที่สุดของภาคใต้ แม่น้ำปากพนัง แม่น้ำปัตตานี และแม่น้ำสายบุรีนะคะ มาดูน้ำตกค่ะนักเรียน น้ำตกได้แก่น้ำตกซีโป น้ำตกโตนงาช้าง น้ำตกกรุงชิงนะคะ ส่วนเขื่อนที่สำคัญได้แก่เขื่อนรัชประภา เขื่อนบางลางนะคะ และยังมีทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราด้วย นั่นก็คือทะเลสาบสงขลาค่ะ อันที่สามป่าไม้และสัตว์ป่านะคะ ป่าไม้ที่พบของภาคใต้นั่นก็คือป่าดิบ ป่าชายเลน ป่าพรุนะคะ พันไม้ที่สำคัญได้แก่กระเพาะแดง หลุมพี หลาวชะโอน สาคู เป็นต้นค่ะ สัตว์ป่าที่พบได้แก่นะคะ เก้ง กระจง เลียงผา ค่างแว่นถิ่นใต้ นกอินทรี นกหัวขวาน นกเงือกปากดำ เป็นต้นค่ะ อันที่สี่แร่ค่ะ แร่ที่พบของภาคใต้นะคะ ได้แก่ดีบุก ทังสเตน พลวง ทองคำ ฟลูออไรต์ ถ่านหินค่ะ มาดูการประกอบอาชีพของประชากรในภาคใต้กันนะคะนักเรียน อาชีพสำคัญก็คืออันที่หนึ่งเลยก็คืออาชีพเกษตรกรรมนะคะ พืชที่ปลูกนะคะของภาคใต้ได้แก่ยางพารา ปาล์ม เงาะ ทุเรียน ลองกอง มังคุด กาแฟ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของภาคใต้นะคะ อาชีพที่สองก็คือการทำประมงทางทะเลค่ะ อาชีพที่สามพาณิชยกรรมหรืออาชีพการค้าขายนะคะ สินค้าที่สำคัญได้แก่ยางพารา ปาล์ม กาแฟ ผลไม้ อาหารทะเล จังหวัดที่เป็นศูนย์กลางทางด้านการค้าของภาคใต้ได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานี สงขลา และนครศรีธรรมราชค่ะ อาชีพที่สี่นั่นก็คืออาชีพอุตสาหกรรมค่ะ ได้แก่อุตสาหกรรมยางพารา อุตสาหกรรมน้ำมันพืช อุตสาหกรรมอาหารทะเลแช่แข็งและอาหารทะเลกระป๋อง และอุตสาหกรรมปลาป่นค่ะ อาชีพที่ห้านั่นก็คือการท่องเที่ยวนะคะ สถานที่สำคัญของภาคใต้ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับทะเลนะคะ ได้แก่เกาะสมุย เกาะพะงัน เกาะพีพี อ่าวไร่เล เกาะกระดาน แหลมพรหมเทพ หาดป่าตอง แหลมสมิหลา เขาตะปู หมู่เกาะสิมิลัน เป็นต้นค่ะ มาดูประเพณีและวัฒนธรรมที่สำคัญของภาคใต้กันนะคะนักเรียน ได้แก่ประเพณีลอยเรือนะคะเป็นซึ่งเป็นของชาวเลนะคะ ประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุ ประเพณีศาสตร์เดือนสิบ ประเพณีแห่นางดาน ประเพณีลากพระ ประเพณีตักบาตรธูปเทียน เป็นต้นค่ะ ภาพประเพณีและวัฒนธรรมที่สำคัญของภาคใต้นะคะ ภาพแรกค่ะเป็นประเพณีลอยเรือนะคะ ซึ่งเป็นของชาวเลหรือชาวอุลักลาโวยนะคะ ภาพที่สองเป็นประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุนะคะ ซึ่งเป็นประเพณีสำคัญที่มีการจัดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ภาพที่สามค่ะ ประเพณีบุญศาสตร์เดือนสิบนะคะ จะจัดยิ่งใหญ่นะคะที่จังหวัดนครศรีธรรมราช และภาพที่ห้าประเพณีแห่นางดานนะคะ ซึ่งเป็นประเพณีและวัฒนธรรมที่สำคัญของจังหวัดนครศรีธรรมราชเหมือนกันค่ะ มาดูสถานที่สำคัญนะคะ หรือสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของภาคใต้กันนะคะนักเรียน ภาพแรกค่ะเป็นแหลมสมิหลาที่จังหวัดสงขลาค่ะ ภาพที่สองค่ะ หมู่เกาะซิมิลันที่จังหวัดพังงาค่ะ ภาพที่สามค่ะ หมู่เกาะอ่างทอง จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งเป็นหมู่เกาะที่อยู่ในเขตน้ำตื้นนะคะ ประกอบด้วยเกาะต่างๆ ทั้งหมด สี่สิบสอง เกาะค่ะ ภาพที่สี่ค่ะ ทะเลน้อย จังหวัดพัทลุงนะคะ เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่มีส่วนเชื่อมต่อกับทะเลสาบสงขลาค่ะ ภาพที่ห้าค่ะ อุทยานธรณีสตูล จังหวัดสตูลนะคะ เป็นอุทยานธรณีโลกของยูเนสโกแห่งแรกของไทย เป็นเทือกเขาหินปูน มีเกาะและชายหาดที่สวยงามค่ะ ภาพที่หกค่ะ เขาตาปู จังหวัดพังงาค่ะ เป็นเขาหินปูนขนาดเล็กเกิดจากน้ำทะเลกัดเซาะฐานจนคอดกิ่วค่ะ จบเนื้อหาของภาคใต้แล้วนะคะนักเรียน ครูให้นักเรียนทบทวนบทเรียนโดยทำแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบสอง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ